มีแต่ญี่ปุ่นคุยกัน
คนญี่ปุ่นนะ เอาไปเลย อะไรจ้ะงาช้าง ดูจานนี้กินหลาไปถ่ายวิดีโอจานนี้ครบเครื่องเลย ลูกค้ากินแบบญี่ปุ่นเลยจานนี้ ฮะ โอตาเตะ2ใหญ่ๆเลย อิกุระ2ฮามาจิ2ฮอกกี้ไง2เอกะ2โอริงาชิมะโต๊ะ9จ้ะ ไปกินต่อไป อะไรเอ่ยอ่ะมาให้ไซโจ้นะ อันนี้ อ่ะเธอทำพวกนี้ออกไปก่อน อันนี้โล อันนี้ไข่หวานมากิ